สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พี่หมากอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงว่า Microsoft Teams นั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใส่ YouTube วิดีโอเข้าไปให้กับในห้องของเรานั้นเนี่ยจะทำได้อย่างไร เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ผมเปิดห้องเรียนของผมขึ้นมาแล้ว ห้องนี้เนี่ยอยากจะใส่รูป YouTube วิดีโอ ผมก็ไปเปิด YouTube วิดีโอมาซึ่งมีหน้าตาแบบนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าผมคลิกที่ลิงก์ของ YouTube ด้านบน คลิกขวาแล้วเลือก Copy เนี่ย แล้วเวลาเอามาใส่ลงไปในโพสต์ของเรามันก็จะเป็นลิงก์นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองกดที่ New Conversation 1 ครั้ง คลิกขวาแล้วเลือก Paste จะเห็นว่าเจ้า Microsoft Teams นั้นก็จะไปสร้างลิงก์ไปเอาวิวไปเอารายละเอียดของ YouTube Page นั้นมาอ่ะ ลองกดโพสต์ดูนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ ผู้ใช้ก็สามารถจะกดเข้าไปตรงนี้เพื่อเปิด YouTube วิดีโอดูได้ตามปกตินะครับ แต่ที่น่าเสียดายนะครับว่า Microsoft Teams ไม่สามารถจะให้เอา YouTube วิดีโอมาเล่นอยู่ในโพสต์นี้ได้ แต่ในทางกลับกันเราสามารถจะสร้างแท็บขึ้นมานะ เราให้วิดีโอ YouTube เนี่ยเข้าไปรันในแท็บได้นะครับทำอย่างไรนะฮะขั้นตอนที่ 1 เลยก็คือนะครับ ผมกดปุ่มบวกด้านบนนะครับ ตรงนี้เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันมากมายเลยนะครับ ผมเลือกเป็นแบบ YouTube ถ้าใครไม่เจอ YouTube ก็ลอง search หาด้านบนตรงนี้ได้นะครับ พิมพ์คำว่า YouTube เข้าไป แต่ในที่นี้เนี่ยผมรู้อยู่แล้วละ YouTube อยู่ตรงนี้ ผมก็จะกดตรงนี้ เมื่อกดเรียบร้อย มันก็จะบอกว่าจะ add แท็บจริงหรือเปล่า ผมกดปุ่ม add จากนั้นนะครับจะเกิด dialog box ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมก็เอาลิงก์เมื่อกี้ที่เรา Copy เอาไว้แล้วเนี่ย กด paste ลงไปเลยนะครับ แล้วกดค้นหา จะเห็นว่าพอผมกดค้นหาเนี่ย มันไม่เจอวิดีโอที่ผมต้องการเลยแบบนี้ไม่ work นะครับ เป็นเพราะว่าโค้ดตรงนี้มีขนาดค่อนข้างยาวและเป็นภาษาไทย ซึ่งจะอาจจะทำให้การค้นหานั้นทำได้ไม่สะดวก ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ใช้ชื่อของวิดีโอแล้วก็ค้นหาเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ วิดีโอของผมนะตอนนี้คือ WebEx Meeting เช็คใครเข้าประชุมบ้างนี่นะ ผมก็จะ Copy ชื่อนี้มาเลย คลิกขวาเลือก Copy จากนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็จะ Paste เข้าไปตรงนี้แทนนะ ใช้ชื่อแทนนะครับ กดค้นหาดู เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว นี่คือวิดีโอที่ผมอยากจะเอาไปฝังเอาไว้ใน Microsoft Teams ผมก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเห็นว่าในที่นี้เนี่ยผมอยากจะให้วิดีโอของผมเนี่ยมันไปปรากฏอยู่ที่หน้าโพสต์ด้วย ผมก็จะกดเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้ เมื่อทำเรียบร้อยแล้วผมก็กดปุ่ม Save ครับ โอเค เมื่อเซฟเรียบร้อยจะเห็นว่าผมมีแท็บเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บนะครับ นี่ก็คือแท็บเช็คว่าใครเข้าประชุมบ้าง ซึ่งข้างในนี้ก็จะมีวิดีโอ YouTube ซึ่งสามารถเล่นลงไป ได้เลย
วิธีการที่จะดูอบรมย้อนหลังนะครับ
พอผมกลับมาที่หน้าโพสต์เกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นลิงก์แบบนี้ เมื่อผมกดที่ลิงก์ตรงนี้เนี่ย ก็จะไปเปิด หน้า วิดีโอตัวนี้ในแท็บนี้ให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถจะเล่นวิดีโอ YouTube ผ่านตรงนี้ได้เลย ง่ายๆเลยครับ แต่สำหรับใครที่มีหลายวิดีโอนะครับ อาจจะมีหลายห้อง หรือว่าท่านใดที่จะทำเป็น classroom เป็นห้องเรียนแล้วก็มีหลายห้อง ผมแนะนำนะครับว่าให้สร้างเป็น Channel ไว้ก่อน เพื่อที่ได้ไม่มีแท็บลกๆอยู่ด้านบนในแท็บของ General นี้ ส่วนวิธีการสร้าง Channel นั้นจะสร้างอย่างไรนะครับ ผมมีวิดีโอเอาไว้ให้แล้วนะครับ ลองกลับเข้าไปดูในช่องนี้ดูนะครับ แล้ววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ